วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดพริกแกงปลาดุก ส่วนประกอบก็จะมีปลาดุก
มาดู
หั่นนะคะ แล้วก็พริกแกง สำหรับผัดเผ็ดนะคะ แล้วก็มีกระชายพริก อันนี้พริกไทยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็แป้ง แล้วก็ใบกะเพรา เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยกับน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยว เราเอาใบกะเพราไปทอดกันก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาใบกะเพราที่เราเด็ดไว้ลงไปทอด แล้วก็เอาใบ กะเพรา ไปพักไว้ก่อน เราก็จะเอาปลาดุกนะคะ มาชุบแป้งไปทอดไว้ แป้งนะคะก็คือถ้าใครไม่โรยแบบวิธีของเราก็คือเอาแป้งไปผสมน้ำก่อน แล้วก็ค่อยเอาปลาลงไปชุบแล้วก็ทอดเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้เราเอาแบบง่ายๆโรยลงไปเลย อันนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรง
เดี๋ยวไหม้
เดี๋ยวไหม้ก่อน เราใช้ปลาดุก1ตัว เราซื้อมาจากท็อปแบบหั่นง่ายๆเป็นแพ็คเลยนะ แต่ถ้าใครแบบมีเวลาก็ซื้อที่ตลาดก็ ง่ายให้แบบอยู่เป็นครอบครัวเยอะๆเลยค่ะ
เหลืองแล้วน่าทานมาก แค่กินกับข้าวสวยก็น่าจะอร่อยแล้วเนี่ย
พักปลาดุกไว้ก่อนนะคะ ค่อยเอาไปผัด แป้งทอดแบบไม่ปรุง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสอีกทีหนึ่งเดี๋ยวปลาเราจะเค็มเกินไป พริกแกงนะคะลงไปก่อน ผัดกับพวกกระชาย พริกไทย เดี๋ยวใบมะกรูดเอาไว้ทีหลัง ปลาลงไป แล้วใส่น้ำมันหอยลงไป แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันเค็ม จากนั้นเราก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย จากนั้นนะคะแล้วก็เอาใบกะเพรา ใบกะเพราถ้าใครไม่ทอดก็ใส่แบบ สดๆเลยก็ได้ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ หอม หอมมาก
น่าทานมาก